มาระบายกันหน่อยแฟนผี
ไปต่อมาบอลถึงวินเซน เฮนรี่
40 นาที44 นาทีโดน 4-0
ทีสุดท้ายก่อนจะทดเวลาแล้วครับ
โดนเบรนท์ฟอร์ด 4-0
ลาย่า
เนี่ยสามลูกเลย
เนี่ยเปิดยาว
แฟนตาซีเละเลย ทั้งกองหลังทั้งโกอ่ะ
ก็ แก้ในโทมี่ร่วงอยู่แล้วครับ บอลของแมนยู อิริเซน ที่ดาโลแล้วครับ ครึ่งแรกทด 4นาทีบอลยาวมาโรนโดไม่ถึงครับติดโรสเลฟแล้วตัว2นอกาศชิงบอลอยู่มาทางเจนเซ่นก็เข้าถึงโรนโดเป็นบอลแมนยูแล้วครับ
เฮี้ยมาก
โอ้ให้เขา 4 นาทีเร็ววะ
ชิงมาได้
มีพักไอ้นี่ไงพัก
อ๋อ
ร้อนนะ
เฟร็ด
เล่นเป็นขี้ครับโดน
มาซ้าย
4-0 ตอนนี้
ชอ
เอาสักลูกหนึ่งก่อนเถอะมึงอะ
อิริเซน
ไม่วิ่งเลย
ไอ้เหี้ยกว่าจะเจาะได้มึงแบบ
มาร์ติเนส
โอ้โห
ไม่ถึง
ไ
มึงนำอยู่มั้ง
ครับ
อ้เหี้ยมันกูแบบไม่เคยชอบไปดาโล่เลยวะ
ไอสัตว์มึงนำอยู่มั้ง
ทุ่มก็ไม่ชอทางเสาสอง
โอ้
ลึกไปมา
เปิดแบบ
ลายา
โอ้
แก้เกมไม่ได้
โดนอยู่ 4-0 ครับตอนนี้ มาระบายกับแฟนผีอะ
เอา
อยากพิมพ์อะไรก็พิมพ์นะครับแฟนแมนยู ระบายได้เต็มที่
ชอ ทิ้งเลยครับในโมโม่
พื้นที่ของการระบายเด็กผีพิมพ์ได้เลย
ทุ่มของเบรนท์ฟอร์ด
ด่าได้เลยดาโล่
มียาด้วย
DKR ด้วยไม่เกี่ยวกับโค้ชนั่นแหละผมว่า นักบอลมันกระจอกอ่ะพูดจริง
เซียโบโม่แล้วครับ
นักบอลมันกระจอกจริงๆ
บอลไม่อยู่แย่งมาได้ลิกเซนทางขวาดาโลเจอจี้โดยเฮนรี่ครับ
อีก 2 นาทีนะครับ
แม็กไวร์ก็โดนเวนโทนี่บิด
เอาอีกเอาอีก
อาร์เซนอลเขาก็ชนะแมนซีก็ชนะ
โรโดแต่งเดนฟอร์ดรอดตัวบอล
โอ้ย
ดูชิงโรโดชิงได้ชิงก็โอ้โห
เอาโรนัลโดโดนชนอีก
มา ร่วงเลยครับ โลฟรีคิกของทางแมนยูเลยครับ
คือไม่ได้บังบอลธรรมดาครับ
ไม่มีจังหวะให้เขาตื่นเต้นเลยนะ
โอ้ยไม่มีจังหวะแบบไปบุกไปยิงโล่งๆเหี้ยอะไรไม่มีเลย
เออไม่มีจังหวะเขาตื่นเต้นเลยนะ
ตกชั้นเถอะกูจะได้ไม่ต้องดูมึงแล้วปีหน้า
เจอ
จะได้สบายใจ
ใจร้อนนะครับโรนัลโด้
พูดจริง
อืมฟังไม่เถอะ
มาบ่นแม่งทุกอาทิตย์แต่ก็ต้องเชียร์แม่งทุกอาทิตย์ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็มาอีกเจอลิเวอร์พูลโดนอีก
แต่แยงตาด้วยนะครับ มุมนี้ของทางดิเซน เปิดไปไม่ลุ้นที่
โอ้โห
ลายา
ไม่มีโอกาสยิงเลย
แม็กควายจะเข้าถึงแล้วครับ
คือไม่รู้จะหาแบบคำใหม่มาพูดแล้ว
มากเลยยัง
นอกเรื่องนิดนึงนะครับ
อากาศจังหวะ
พรุ่งนี้ใครอยู่สุราษฎร์นะครับไปเจอกันเซ็นทรัลสุราษฎร์นะครับตอนบ่าย 3นะครับ
ตัวที่
ไปกับแอดไวนะครับ เหนื่อยใจครับ
ทีมชาติสเปน
เหนื่อยใจที่หายเล่นแบบนี้คือแบบ
ชอถูกจับ
ด่าเรียงตัวเลยนะ DKR มึงอายุ30กว่าแล้ว
จับฟาวแล้วครับลูก
ลูกแรกมึงก็ยังพลาด ไอ้ดาโลก็ เป็นแบ็คขวาที่เปิดแบบ
แล้ว
ไอ้ชอก็โอ้ย รู้ว่าไอ้มาร์ติเนสสู้ลูกโด่งไม่ได้ก็ให้มันเล่นหลังจัง
ให้
เอาอีกเอาอีก
กับทางนอกอากาศก็โดนบรูโน่จิ้มทิ้งโอ้โห
โอ้
คือ
ไอ้แม็กควายก็เหมือนเดิม
ไม่แค่จิ้ม
เอาลงแฟนตาซี
ทัน
อุตส่าห์เอากัปตันเป็นเจซุสละไอ้แม็กควายลงแฟนตาซี
อยากจะวิ่งใครพอ
-2
โอ้โห
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะออกไอ้หมดแล้วตัวแมนยูเนี่ย
เฮ้ยน่าเจอลิเวอร์พูลด้วยนี่
ฮะ
เจอลิเวอร์พูลด้วย
ส่วน
ก้อยเนตตี้ดีม is watching
การของว่าจะแต่เขาวิ่งแยกกันอยู่ต่างๆ ว่าเป็นโมโม่หรือว่า
ตกชั้นก็ต้องทนอะ ตกเถอะ
เส้นครับเปิดพุ่ง
ตกเถอะ
ตกไปเลย
ไปหา
หลบทีม
จริงๆแล้วเอาเด็กมาเล่นได้หมดเลย
เออ
เอาไอซีดานอิกบอลเอาไอเด็กๆอะ
เยาวชน
มาเล่นได้หมดเลยเบื่อไอพวกเฮี้ยนี่เต็มทนละ
เลยครับ
เยาวชน
โค้ชสั่งห้ามโยนยาว แล้วโอ้โหแล้วก็ โดน pressing จากแดนนะส่งให้แบบอีริกเซนอีริกเซนก็หน้าเหลือเลย
สี่รอบแล้วเขาโดนบีบขึ้นมาขนาดนั้นเออ
โดนบีบอะ แบบ ยิ่งดูยิ่งเหนื่อยเหนื่อยมากเหนื่อยใจมากเครียดมากแต่ก็ดู ทุกอาทิตย์บ่นทุกอาทิตย์
สี่คน
มาระบายกันนะเด็กผีก็ต้องระบายกันนะพูดจริงอึดอัดว่ะ อึดอัดมากเลยอะ นักเตะไม่มีใจไอ้พวกนักบอลพวกนี้มันได้ค่าเหนื่อยเยอะเกินไปอะผมว่าได้เงินง่ายเกินมั้งพวกมึงอะ ไอ้มิวแต่กูว่านักบอลเบรนท์ฟอร์ดวิ่งไวกว่านักบอลแมนยูทุกคนนะ
ทุกทีมอะวิ่งไวกว่าหมดแล้ว
ทุกทีมมาวิ่งไวกว่านักบอลแมนยูหมดอ่ะ
เสียบอลก็
เอาเด็กมาเล่นเถอะเอากานาโชลงมาเถอะจริงๆพูดจริง
เอาเด็กมาเล่น
กูสาบานนะเดี๋ยวอาทิตย์หน้ากูเอานักบอลแมนยูออกจากแฟนตาซีกูให้หมดเลย
อืม
กูแพ้เพราะแม่งอ่ะจริงๆ
อืม
โดนล่อจนเหนื่อยครับครึ่งแรกอ่ะ เปลี่ยนยกทีมครับแบบนี้ใช่ครับเอาเด็กมาเล่นได้หมดเลยเชื่อผมเถอะเอาเด็กมาเล่นได้หมดเลย
เอาเด็กขึ้นมาเล่นนะแบบขึ้นมา เออ ถ้ามันเล่นอย่างนี้ไม่ตาย
ไอ้ดาโล่นะแต่ตัวจริงมันบึกนะกูเจอ
เหรอ
ตัวจริงแม่งกล้ามใหญ่มาก ขออนุญาตพูดหยาบนะครับโมโหมาก โมโหมันจริง ไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหวมาก 4-0 4-0
ห้านาที
4-0
5 นาทีลูกแรก
กูสารอดูมึงทั้งอาทิตย์รอวันเนี้ยรอวันเสาร์เนี่ย ดูสิ่งที่มึงทำกับแฟนบอลสิ นัดหน้าเจอลิเวอร์พูลโดนอีกครับ
โดนอีก
โดนอีก
โดนคาบ้านอีก
โดนอีก3นัดแรก0คะแนน
อืม
แมนยู บ่นแมนยูครับ อยู่กันแฟนผีนะครับใครไม่ใช่แฟนผีก็ อาจจะหนวกหูนะครับ ไปพักได้ก่อนนะครับเพราะว่าผมคงจะบ่นแมนยูแบบ
ผลที่เหี้ย
บ่นแบบบ่นจริงๆอ่ะ ครึ่งหลังกี่ลูกครับ
สาม
ก็คืออยากให้มันยิงได้อะถามว่าอยากให้มันยิงได้ไหมคืออยากให้มันยิงได้เพราะว่าแฟนตาซีก็คือเอาไอ้ซานโชกับรัชฟอร์ดลงแล้วก็แม็กควายไงก็เลยลุ้นให้มันยิงได้ คือไม่อยากให้มันโดนเยอะกว่านี้แหละเพราะว่าโค้ชมันยังไม่ออกหรอกเทนฮาร์ดมันก็ยังอยู่แหละแต่โทษโค้ชไม่ได้หรอกโทษนักเตะเถอะนักเตะมันกระจอก จริงๆแล้วก็รอจังไอ้เดยองอะรอจังมึงไม่ไปเอาคนอื่นมาละ DKR 0 คะแนนครึ่งแรกแต่ผมให้นะ ไอ้ดาโล่0แม็กควายติดลบ มาร์ติเนส0ชอ0เฟส0 0ทั้งทีม <laughs> โดนอีกครับครึ่งหลัง
โดก็ศูนย์
อุ๊ยพูดกับใครอ่ะอ๋อ
โดก็ศูนย์
โมโหไงคุณก้อยระบายอยู่อ้าวแล้วมีก้อยนัตตี้ดีมเข้ามาดูไม่ใช่น้องเหรอ ใครเข้ามาดู ก้อยนัตตี้ดีมที่เข้ามาดูคือใครอะ
ปสองเหรอ
บอสสองหรือเปล่า สิ้นหวังอะ
สวัสดี
เหนื่อยที่จะพูดกับแต่กูก็พูดอยู่อะตอนเนี้ย
พูดละ
ระบายกันเถอะผมอะอึดอัดมาก แล้วก็สั่งเสื้อแม่งครบด้วย3ตัว สีขาวเนี่ยเขาได้โปรโมทแต่กูยังไม่ลงเลยเนี่ยเพราะกูรู้ ว่ามันโดนอีก
0นะครับเป็น
กูเลยไม่ลง
ประตูที่เกิดขึ้น
สีเขียวก็เดี๋ยวจะส่งมาแล้ว
35 นาทีแรกของเกมนะครับในช่วงครึ่งครับ
ถ้าเจอบาเยิร์นก็ 13-0 กูนึกว่าบาส
ยิงเข้ากรอบ 4 ครั้งแล้วก็เปลี่ยนได้เป็น 4 ประตูครับคุณนิติกรนะ
ชนะ 5-4
เขายิงสี่ครั้งนะ
ก็คงเกินกว่าที่ใครจะคาดคิดนะครับว่าแมนยูจะตามหลัง
สี่ครั้งสี่ประตูอะ
ห่วยแตก
มากขนาดนี้นะครับแต่ว่าก็เห็นชัดว่าเล่นไปสักพักก็เริ่มจะเห็นเหมือนกันว่า
ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยดูตั้งแต่ไอ้นั่นอะ
ครองบอล
ยุคเบ็คแคมอะ
ไปในแดนของแมนยูได้นะครับก็หลังจากที่มี2ประตูจากความผิดพลาด
ไม่เคยเจอ ขนาดนี้มาก่อน
ก็ตามด้วยทั้ง
เทนฮาร์ด
set play ทั้งจังหวะ
กูก็ไปโม้ซะเยอะว่ากูกลับมาแล้ว
อะไรก็เป็นประตูอย่างที่คุณ
กลับมานัดเดียวไอ้เหี้ย
ไม่ใช่เทนฮากหรอก
ในมุมมองคุณผสมภพครับ
เหี้ยทุกคนละ
เตะ
อะไรขึ้นบ้าง
เตะอะ
คือแน่นอนนะครับเรื่องของสภาพจิตใจความมั่นใจต่างๆก็ดูเป็นรองนะครับ
ใช่ครับรักก็ต้องทำใจครับ
เกม แล้วเนี่ยความ
รักนะแต่บ่น
เรื่องของแท็กติกกุนซือเนี่ยเป็นจุดที่เราสังเกตได้ว่ามีความแตกต่างจริงนะครับ
คือรักมันนะ แต่ก็บ่นนะ
แมนยูพยายามจะบิวอัพเกม
เชียร์ทุกนัดแหละ
จากด้านหลังมาเนี่ยมันต้องมีการชะงักมันต้องมีการหยุด
เละครับ
มองรอตัวขยับซึ่งเบรนท์ฟอร์ด
แล้วก็ไม่รู้จะเปลี่ยนใครออกแล้ว
นะครับแล้วก็อาศัยจังหวะฉกฉวยนะครับ
พูดจริง <laughs> ใครลงก็เหมือนกันนะตอนเนี้ย
ความผิดพลาด2ลูกเป็นความพยายามในการจะขึ้นบอล
เนาะ จริง
เด็กมาลงเลยเหรอ
ของแมนยู
ๆใครลงก็เหมือนกัน
นะครับแล้วก็อย่างลูกที่4เนี่ยเห็นได้ชัดเลยนี่คือความต่างของ เรื่องของความเข้าใจในแท็กติกที่ฝึกซ้อมกันมาในเบรนท์ฟอร์ด
เก่งกับทีมเดียวแหละเก่งกับลิเวอร์พูล
ไม่รู้เลยว่า
เก่งกับเขานะอุ่นเครื่องด้วย
นั้นแล้วก็ต้องมี
เดี๋ยวรอดูดิ
นี้อะไรแบบนี้เป็นสิ่งที่แมนยูยัง
เดี๋ยวเขาเอาจริง อาทิตย์หน้า
เป็นรองแล้วก็กำแพงจิตวิทยาที่ถือว่าสูงนะครับตอนนี้ต้องพยายามข้ามไปให้ได้
เป็นขี้ เชื่อเถอะ เละเราอะ
เราย้อนนะครับไฮไลท์ในช่วงครึ่งแรกว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
บอร์ดบริหารเหรอ
จริงๆช่วงต้นแมนยูไนเต็ดนี่ก็ขึ้นมา
ได้นอนเร็วมันเป็นห่วงสุขภาพ
พยายามเปลี่ยนพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
อย่างน้อยก็ไม่คาบ้านครับ
ถ่ายของนะครับ
<laughs> ก็ออกมานอกบ้านไง จะอยู่ในบ้านก็โดนอีกอะ
ก็เริ่มมีจังหวะผิดพลาดแล้วโดนไปนะครับ
เหนื่อยใจ
ไม่น่าไม่วิ่งเลย
ใช่ครับส่งเด็กลงมาเลยจบเรื่องจริงๆส่งเด็กลงมาเลย
ไม่วิ่งเลย
ช่วงนี้มาชอกหลุดเข้าประตู
เยาวชนลงมาเล่นเลย
กลายเป็นโมเมนตัมของเกม
แล้วไอ้เบนฟอร์ดเนี่ยไอ้คนที่ยิงลูกแรกอะ
ไปก่อน
หลบเราเป็นกลวยเลยอะ
ดาซิวาครับ
เลี้ยงเหมือนแบบนักบอลมันอยู่เป็นกลวยเลยอะ
แต่ลูกนี้จริงๆก็ควรจะเซฟโรนัลโด้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเพื่อนเคลียร์มาได้แล้วก็ไหลให้ดาซิลวาครับแบบนี้ครับ
เกมนี้เละที่สุด
กล่องนั้นพอดีครับ
ขอบคุณครับสู้ต่อไปครับ ห่วยมากห่วยแตก
พอหลังจากนั้นก็รวนเลยนะครับแมนยูครับเบรนท์ฟอร์ดได้
ไมเกรนขึ้นเลย
นี่ก็
ผมก็เซ็งอะผมก็เบื่อ
ล็อกแน่ๆของเยนเซ่นโดนห้ามคาน
กลับมาได้ไหม
ชนะครับในลูกนี้
ก็คงกลับได้แหละแต่ไม่ใช่นัดนี้แหละผมว่า
นี่ดูแม่งลกเลย โลกเลยเนี่ยโลกเลยเนี่ยพี่ลิกเส้นโลกเลยเนี่ย
คริสเตียนเอริกเซนโดน
แต่ก็ต้องชมนะเหมือนอาร์เซนอลอะ
โทษ
ปีที่แล้วเขาก็3 นัดเขาก็สูงคะแนนนะแต่เขาเล่นดีอะ
ข้ามคานเมื่อสักครู่นี้
เขาก็ทนให้อาร์เตต้าทำทีมไหมนี่เขาก็ดีแล้วเขาก็ชนะเขาก็เก่งมาก
ไม่กล้าเอาบอล
เก่งกว่าเราเยอะตอนเนี้ยเขาซื้อตัวดีด้วย
คือทำมา จังหวะหนึ่งแล้วเลยกลายเป็นว่าคว้าไม่ได้ครับ
แมนยูแม่ง
ใช่ ตัวเป็นหลักแล้วก็ เอริกเซนก็โดนชกซะด้วย
มันเกิดอะไรขึ้นกับแมนยูครับ
โดนตลอดเกมด้วยนะครับ
นักบอลมันห่วยครับผมว่า มันห่วยจริงกับทีมอื่นก็เขาพัฒนา
จากนั้นแมนยูก็
ทีมอื่นเขาก็พัฒนาไง
แดนออกมาได้อย่างยากลำบากนะครับ
แล้วมาโดนลูกนี้อีก เบนมีครับ
ทีมที่พี่ชอบจำนักเตะได้ทุกคนหรือเปล่าครับจำได้ครับจำได้หมดทุกคนครับ
ใน ตลอด สมัยอยู่เบอร์ลี่
และ
แล้วคนที่อยู่กับเบนมี
แมนยู comeback โอ้ย
เสาสองก่อนนะครับ ดี
ใช่คุณพิชยากรถ้าเจอแบบนี้ปล่อยเด็กเล่นดีกว่า
ผม
ที่โค้ชตั้งมาให้นะครับ
ใช่ ครับ ส่วน
2
เอาเด็กเล่นดีกว่าเยอะ
โทนี่
ยังไม่ได้เป็นผู้ทำประตู
เด็กยังอย่างน้อยได้เห็นแบบเด็กมันวิ่งไง
2 ประตู
เสื้อใหม่ก็ช่วยไม่ได้
ลูกนี้ครับ
อุตส่าห์เปลี่ยนชุด
ชัดเลยคือเตะทิ้งไปนี่เป็นการทิ้งบอลไปแบบมีจุดหมายเหมือนวาราน
ทีเดียวกับย่าเล่นเหมือนย่าเลยมึง
การเปิดเข้ามาของโทนี่ครับ
โอ้เละเทะ
ให้กับแบรนด์เอเบอร์โมครับยิงเข้าไป จังหวะออกตัวของลุคชอ
เอาถ้วยคืนพี่วินิตไปเลย
เหมือนจะส่งไปถึงบอลได้ก่อนนะครับ
เละตุ้มเป๊ะเละตะลุ่มลุ่มตุ้มเป๊ะใช่ครับเละมาก
โทนี่นี่นำตลอดเลยนะครับ
ไม่วิ่งเลยแมนยู
บอลอยู่ที่ที่ความสูง
มันวิ่งไหมวะแมนยูอะไอมิวมันวิ่งปะวะ
วิ่งแบบวิ่งแบบ
มันวิ่งไหมหรือมันวิ่งน้อย
วิ่งแบบไม่กด R1
ครับ ปากแสบ
วิ่งน้อยกว่าเขาอะผมว่า
ตรงกลาง
แล้วเวลาบุกอะ
เป็นใบแดงด้วย
รอ
รอแล้วก็ทำไม่ถูกส่งไปส่งมา ส่งดาโล่เปิดออก
จังหวะชิ่งแม่งก็เหมือนเซนไม่เท่ากันอะ
ที่ เป็นยังไงนะครับเพราะว่าเทนฮากก็คงทวงเหมือนกัน
สกอร์สูงหวานเจี๊ยบ
โดนถึง 4ประตูแต่ก็ คงต้องแสดงความเป็นมืออาชีพครับคงต้องไปรวม
ฮึบไว้ฮึบ ทักทาย FC ไหมคุณก้อย
เรื่องของสมาธิ
หน้าเหนื่อยมากเล่นละครเวที
แล้วก็
สวัสดีทุกคนค่ะ
เลือกอย่าง เอลังกา
ก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่มีโอกาสถูกเปลี่ยนมาได้
สวัสดีทุกคนค่ะเพิ่งเสร็จค่ะ ไม่ไหวแล้วก็เลยกินมาม่าอยู่
การปรับในการออกสตาร์ท
เอาคอนเต้มาก็จบแล้วตอนแรก
คอนเต้โค้ชสเปอร์
พี่นิกกี้ตัดผมทรงอะไรครับ ทรงหล่อครับ อดทน ใช่ แชมป์ราชมัง
ที่จะ comeback กลับมาได้ยาก
ใช่ เอ้ย พี่เท่งนี่
ทำสิ่งที่อยาก
เสื้อพี่เท่ง
ลองทำดู
ไม่เป็นไร มากอดฉันนะ
นะครับว่าหลังจบเกมนี้นี่จะพอให้ความมั่นใจกลับมาได้บ้างหรือไม่
ไม่ไหวครับ
แล้วเบรนท์ฟอร์ดออกนำ 4-0 ครับ
โอ้ย
คู่เดียวนะครับจากนั้นตามเกมคู่นี้ในช่วงครึ่งหลัง